สบายดีพี่น้อง เอามื้อนี้เรามากินบักค้อนำกันเนาะ บักค้อส้มพี่น้อง บักค้อลาวใต้เพิ่นว่า อ่า แจ่วนำปลาแดกพี่น้อง ซอยเปลือกบักนาว นาวใส่เพิ่มความส้ม โอ้ หอมปลาแดกฮ้วยๆเลยพี่น้องเอ้ย กินแบบบ้านเฮาสิ ตื่นนอนใหม่ๆง่วงนอนพี่น้อง มากินเลย แจ่วก็พร้อม หมากค้อก็พร้อม ทุกอย่างมา ส้มคักพี่น้อง ทั้งส้มทั้งเผ็ด ร้อยเม็ดพี่น้อง หมากค้อนะ ตื่นนอนใหม่ๆ กับเมาค้างมากิน ส่วงเลยพี่น้อง ยาดีมัน ของดี เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย <laughs> โอ้ย บรรยากาศยามแลง แดดร้อนอ้าวพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่ อืม อืม เน้นๆพี่น้องเน้นๆเลย เนี่ย ส่วงเลยพี่น้อง คักๆ ปลาแดกนี่ก็นัวนัวพี่น้อง ปลาแดกบ้านเฮา อ๋อ รีทอกแท้มื้อนี้พี่น้อง โอ้ พอแล้วพี่น้อง ส้มแฮง ส้มแฮงล่ะ พอละ อ่ะ ขอบบ่ขอบใจเด้อสำหรับการติดตามเบิ่งเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อ อ่ะ ขอบใจพี่น้อง